คืบหน้ากำนันนก นายประวีณจันทร์คล้าย กำนันตำบลตาก้องล่าสุดสั่งหยุดทำหน้าที่วงในเผยซ้ำ เป็นผู้ใหญ่บ้านแค่เดือนเดียวได้เลื่อนขั้น ความคืบหน้ากรณีกำนันนกนายประวีณจันทร์คล้ายกำนันตำบลตาก้องอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมหลังจากที่ช่วงเช้าของวันนี้วันที่ 8 กันยายน 66 เจ้าหน้าที่ตำรวจได้คุมตัวกำนันนกมาที่กองบังคับการปราบปรามเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมในคดีที่นายธนัญชัยหมั่นมาก หน่องท่าผา ที่ได้ก่อเหตุอุกอาจยิงตำรวจทางหลวงพันตำรวจตรีศิวกรสายบัว สารวัตรสอบสวนทล1กิโลกรัม2บกทลที่บ้านของกำนันนกโดยในวันนี้กำนันนกมีสีหน้าเครียดและไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใด ซึ่งมือปืนผู้ก่อเหตุอย่างหน่องท่าผาได้ถูกวิสามัญโดยเจ้าหน้าที่ไปเมื่อช่วงเช้าของวันเดียวกันนี้ เนื่องจากมีโอกาสหลบหนีและไม่ยอมทิ้งอาวุธอีกทั้งยังมีการยิงสวนเจ้าหน้าที่อีกด้วย ล่าสุดนั้นมีรายงานว่าสั่งพักหน้าที่นายประวีณจันทร์คล้ายหรือกำนันนกไปก่อนโดยมีเอกสารระบุว่าวิโรจน์แนะตอบสังคมปมคนหน้าคล้ายผู้การร่วมงานวันเกิดกำนันนกรองต่อเผยวินาทีวิสามัญหน่องท่าผา ยันไม่ใช่ฆ่าปิดปากหรือแก้แค้นเมียหน่องท่าผาร่ำไห้เผยพูดไม่ได้ที่กำนันนกบอกไม่ได้สั่งยิง สั่งพักงานกำนันนกด้วยนายประวีณจันทร์คล้ายตำแหน่งกำนันตำบลตาก้องและผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ตำบลตาก้องอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมรับเงินตอบแทนตำแหน่งอัตรา 11,400 บาท มีกรณีถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงจนถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนในเรื่องถูกจับกุมในคดีอาญาในความผิดฐานเป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่นกระทำความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพยายามฆ่าผู้อื่นและได้พิจารณาแล้วเห็นว่าหากคงให้นายประวีณจันทร์คล้ายอยู่ในตำแหน่งต่อไปจะเป็นการเสียหายแก่ทางราชการคือจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน ประกอบกับคดีดังกล่าวเป็นคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญทั้งอยู่ในความสนใจของประชาชนหากอยู่ในตำแหน่งต่อไปจะเป็นการเสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรงฉะนั้นอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 61 ทวีแห่งพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่พระพุทธศักราช 2557 จึงให้นายประวีณจันทร์คล้ายพักหน้าที่กำนันตำบลตาก้องและผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 ตำบลตาก้องอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมเพื่อรอฟังการสอบสวนพิจารณาอันหนึ่งหากนายประวีณจันทร์คล้ายประสงค์จะอุทธรณ์หรือโต้แย้งคำสั่งนี้ให้ยื่นหนังสืออุทธรณ์ระบุข้อโต้แย้งข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายที่อ้างอิงต่อนายอำเภอเมืองนครปฐมภายในเวลา 15 วันนับแต่วันที่ได้รับแจ้งคำสั่งตามพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ.
2539 ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 8 กันยายน พ.ศ. 2566 เป็นต้นไป ทั้งนี้นายประวีณจันทร์คล้ายเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 58 และเป็นกำนันตำบลตากล้อง เมื่อวันที่ 3 มีนาคม 58 เป็นผู้ใหญ่บ้านเพียงเดือนเดียว ก็ได้เลื่อนเป็นกำนัน และยังพบว่านายประวีณจันทร์คล้ายขอครอบครองอาวุธปืนจากนายทะเบียนมากถึง 10 กระบอก